สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบนะครับ ใน EP ก่อนๆหน้านี้เนี่ยผมเคยพาทุกคนไปชมสวนสาธารณะที่เป็นของภาครัฐ หรือว่าของกทมกันมาหลายแห่งแล้ว ดังนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งสวนสาธารณะ แต่ว่าเป็นของเอกชนกันบ้าง และตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่เมกาพาร์คที่เมกาบางนานั่นเองครับสำหรับที่สวนเมกาพาร์คแห่งนี้เขาจะมีความพิเศษยังไง หรือว่ามีบรรยากาศที่น่าสนใจแบบไหน เดี๋ยวทุกคนตามผมไปชมกันเลยครับ สวนเมกาพาร์คที่เราจะไปชมกันในวันนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณด้านข้าง ค่อนมาทางด้านหลังของศูนย์การค้าเมกาบางนา แถวแถวตรงหลังห้างอีเกียนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกแผนที่ให้ดูตำแหน่งที่ตั้งกันแบบชัดๆ ว่าอยู่ตรงไหน เผื่อใครสนใจอยากจะแวะมาครับผม สำหรับตัวโครงการเมกาบางนานั้นตั้งอยู่บริเวณหัวมุมจุดตัดระหว่างถนนเทพรัตน์กับถนนกาญจนาภิเษกในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมืองเล็กๆของเอกชนเมืองหนึ่งที่มีครบแทบจะทุกอย่างเลยทีเดียว ทั้งห้างสรรพสินค้าหลายแบรนด์ คอนโดมิเนียม หรือแม้แต่โรงเรียน แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยผมจะพามาชมเฉพาะในส่วนของสวนสาธารณะเมกาพาร์ค ดังนั้นในส่วนอื่นๆของอาณาจักรเมกาบางนานั้น เราจะมาพูดถึงกันในคลิปต่อๆไปในอนาคตก็แล้วกันนะครับ เมื่ออยู่ที่ในเมกาบางนาแล้วเนี่ยจะมายังสวนแห่งนี้จากลานจอดรถก็จะมีทางเข้าตรงที่ผมเดินอยู่นี้ หรือว่าหากอยู่ในตัวศูนย์การค้า ก็จะมีทางออกจากฝั่งโฮมโปรได้เลย โดยมีสกายวอล์กข้างบนนี้เชื่อมต่อตรงออกมาจากแถวๆใกล้ๆฮาร์เบอร์แลนด์ซึ่งในแต่ละจุดของห้างเขาก็จะมีป้ายบอกทางไปยังสวนชัดเจนอยู่ทั่วไปแบบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเริ่มต้นเดินสำรวจจากบนสกายวอล์กแล้วกันนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ตรงนี้คือบริเวณหน้าฮาร์เบอร์แลนด์สวนสนุกในร่มสำหรับเด็กนะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแนวทางเดินยกระดับที่เชื่อมตรงมาจากตัวศูนย์การค้าไปสู่สวนเมกาพาร์คครับ ตลอดแนวทางเดินก็จะมีหลังคาผ้าใบขนาดใหญ่ มีการตกแต่งที่ดูโปร่งสบายตา กว้างขวางแล้วก็เดินได้สะดวกมากเลยนะครับ ทางฝั่งขวานี่ก็จะเป็นทางแยกที่ลาดลงไปด้านล่าง ซึ่งก็สามารถไปยังตัวสวนได้เช่นกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปทางด้านบนก่อน เพื่อไปชมบรรยากาศภาพรวมของสวนจากบนสกายวอล์คครับ มองลงไปทางซ้ายตรงนี้ก็จะเริ่มมองเห็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของสวนกันแล้ว โดยจะเห็นทางเดินสีแดง ซึ่งเป็นแนวเส้นทางเดินวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจเข้าไปจนถึงจุดนี้กันด้วยครับ จากมุมนี้เราก็จะเห็นภาพมุมสูงทั้งหมดของตัวสวน ลึกเข้าไปถึงข้างหลังนู้นเลยนะครับ สำหรับสวนเมกาพาร์คแห่งนี้ก็มีพื้นที่รวมราวๆ 7 ไร่นะครับ เป็นสวนที่ทางศูนย์การค้าเมกาบางนาเขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นพื้นที่สาธารณะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยสำหรับการที่ภาคเอกชนเขาตัดสินใจยกพื้นที่ขนาดไม่น้อย พร้อมกับเงินลงทุนอีกมหาศาลเลยสำหรับมาสร้างเป็นพื้นที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อส่วนรวมจริงๆแบบนี้เพราะว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยการมีสวนแห่งนี้ก็ยิ่งเป็นการสนับสนุนให้ผู้คนอยากมาใช้บริการศูนย์การค้าแห่งนี้มากขึ้นตามไปด้วย เรียกว่าเป็นการพัฒนาแบบได้ประโยชน์ทุกฝ่ายจริงๆครับ และตรงจุดนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อแรกของตัวสกายวอล์กกับสวนด้านล่าง ซึ่งมีทั้งลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างโดยวนตามทางเดินในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เพื่อให้เราสามารถเข้าไปถึงทุกๆจุดของสวนนี้กันครับ สำหรับสกายวอล์กตรงนี้ก็มีความยาวรวมประมาณ 250 เมตรนะครับ ทางขวานี้มีกำแพงอาคารที่ตกแต่งด้วยต้นไม้หุ้มรอบเลย เป็นสวนแนวตั้งดูมีชีวิตชีวาดีนะครับ ในส่วนนี้เขาก็มีทางลาดลงพร้อมกับอัฒจันทร์ในรูปแบบขั้นบันได รวมทั้งที่นั่งแบบตาข่ายโปร่งๆเอาไว้นั่งพักผ่อน นั่งเล่นนั่งคุย รับลมชมบรรยากาศชิลๆกันได้สบายเลยนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยก็จะมองเห็นวิวสนามหญ้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวสวนอยู่ด้านล่างครับ มีลานน้ำพุที่เป็นเขาวงกตด้วย ตรงนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยสำหรับสวนแห่งนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันแบบชัดๆในตอนท้ายนะครับ เส้นสีแดงๆที่เห็นนี่ก็เป็นรูททางเดินทางปั่นจักรยานที่เชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดผ่านส่วนต่างๆไปรอบสวนเลยนะครับก็มีความยาวรวมประมาณ1กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันต่อครับ ใครที่ดูคลิปสวนป่าเบญจกิติที่ผมพาไปชมก่อนหน้านี้กันไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าสวนแห่งนี้เนี่ยมีความคล้ายกันมากในหลายๆส่วนโดยเฉพาะการออกแบบเชิงสถาปัตยกรรมต่างๆอย่างทางเดินยกระดับหรือว่าการประดับไฟตอนกลางคืนก็ไม่แน่ว่าการออกแบบสวนป่าเบญจกิติอาจจะได้รับแรงบันดาลใจบางส่วนมาจากสวนเมกาพาร์คแห่งนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสวนเมกาพาร์คแห่งนี้เนี่ยเขาก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2562 แล้วครับ ด้านล่างทางขวาตรงนี้เป็นโซน Water Wall ซึ่งมีที่นั่งพักผ่อนชมกำแพงน้ำตกสวยๆแล้วก็มีสนามบาสเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยเรียกว่ามีองค์ประกอบที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ อาคารที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เคยเป็นสวนสนุกในร่ม Marvel Experience ที่เคยเปิดให้บริการอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็ปิดตัวลงไปส่วนตัวอาคารที่สร้างไว้แล้วนี่ทางเจ้าของโครงการเขาจะเอามาพัฒนาเป็นอะไรต่อก็ต้องรอชมกันต่อไปครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยแนวทางเดินเขาจะเป็นทางที่ยกระดับสูงขึ้นไปอีกโดยมีลักษณะเป็นตะแกรงเหล็กโปร่งๆมองเห็นทะลุลงไปได้ให้อารมณ์คล้ายๆกับทางเดินพื้นกระจกอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาก็ออกแบบแนวทางเดินมาให้มีรั้วรอบขอบชิดปลอดภัยดีครับ ตัวเส้นทางก็จะลัดเลาะผ่านไปตามแนวพุ่มไม้มีความใกล้ชิดธรรมชาติก่อนจะค่อยๆลดระดับลาดลงไปสู่ด้านล่างข้างหน้านี้ครับผม ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมของผู้คนมาเดินเล่นพักผ่อนถ่ายรูปกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทางขวาตรงนี้เขาก็มีทางแยกลงไปซึ่งมีการประดับด้วยท่อสีต่างๆดูมีสีสันสดใสผ่านลงไปยังอีกส่วนหนึ่งของสวนที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวนกลับมาอีกทางแล้วก็ไปเดินสำรวจเส้นทางนั้นกันทีหลังครับ ทางฝั่งซ้ายตรงนี้เขาก็มีการทำเป็นสไลเดอร์เอาไว้ให้เด็กๆกับผู้ปกครองมาลื่นเล่นกันด้วย ผมว่าเขาออกแบบได้โดยใช้พื้นที่ทุกส่วนแบบคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เรียกว่ามีมุมไหนว่างอยู่ก็หาลูกเล่นอะไรใส่เข้าไปได้หมด ไม่ธรรมดาจริงๆครับที่นี่ จากตรงนี้มองไปทางฝั่งขวาก็จะเห็นแนวสกายวอล์กเข้ามาสู่สวนที่เราเดินผ่านกันมาตอนแรก ซึ่งก็ออกแบบได้ทันสมัยมากเลย เรียกว่าดูล้ำอนาคตตัดกับตัวสวนสีเขียวอย่างลงตัวเลยนะครับ และตอนนี้เราก็วนลงมาสู่พื้นระดับดินของตัวสวนกันแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นลานน้ำพุ Water Maze ที่อยู่ด้านหน้า น้ำพุตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการสลับกันขึ้นลงเป็นจังหวะ บางครั้งก็จะกลายร่างเป็นรูปของเขาวงกตให้เด็กๆเข้ามาวิ่งเล่นในน้ำพุได้สนุกสนานเลยครับ จุดเด่นหนึ่งของสวนแห่งนี้ก็คือเขาเป็นพื้นที่ pet friendly ด้วยนะครับ ก็คือเขาอนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นได้ ซึ่งปกติในทุกๆวันก็จะมีบรรดาคนรักสัตว์แบบนี้พาน้องหมาออกมาเดินเล่นกันมากมายเลย ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสวนสาธารณะที่ต้องบอกว่าหาไม่ง่ายนะครับในกรุงเทพสำหรับพื้นที่แบบนี้ ส่วนใครที่พาน้องหมามาเดินเล่นแล้วก็อย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ให้รบกวนผู้มาใช้บริการท่านอื่นๆ แล้วก็รับผิดชอบเก็บสิ่งปฏิกูลที่น้องๆปล่อยไว้ในสวนกลับไปทิ้งด้วยนะครับ ข้างบนตรงนี้ก็คือทางเดินที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่ด้านล่างเขาก็จะมีการติดตั้งเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กเอาไว้ด้วยครับ ในจุดนี้เรียกว่า Tree House หรือว่าบ้านต้นไม้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เขาก็จะทำเป็นทางวนเป็นเกลียว เชื่อมต่อระหว่างพื้นด้านล่างกับสกายวอล์กด้านบน วนรอบต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นแปลกใหม่ที่เด็กๆคงจะวิ่งเล่นขึ้นลงกันได้สนุกสนานเลยครับสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาลงไปตรงทางเดินสีๆตรงนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำเป็นแผ่นหินปูพื้นเรียงต่อกันไป ผ่านไปกลางต้นไม้ที่ปลูกไว้ค่อนข้างหนาแน่นเลย สำหรับตัวขั้นบันไดคอนกรีตตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการฝังหลอดไฟเอาไว้เป็นจุดๆด้วยนะครับ พอถึงช่วงกลางคืนก็จะมีไฟส่องออกมาทำให้เราสามารถมองเห็นแนวทางเดินได้ชัดเจนเลย ดูสว่างไสวไม่อันตราย ซึ่งเดี๋ยวในตอนท้ายของคลิปนี้เนี่ยผมจะถ่ายภาพบรรยากาศบางส่วนของสวนแห่งนี้ในตอนกลางคืน มาให้ดูนิดนึงด้วยแล้วกันครับ นอกจากทางเดินแล้วจุดนั่งพักเขาก็ทำไว้เยอะมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นม้านั่งแบบนี้หลายสิบจุด กระจายอยู่ทั่วสวนเลย ส่วนบนเส้นทางปั่นจักรยานเขาก็ทำรูปไอคอนเป็นหมีขี่จักรยาน ดูน่ารักแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเส้นทางตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เดินใช้วิ่งหรือว่าปั่นจักรยานก็ทำได้หมดนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร เดี๋ยวจากจุดนี้ผมจะพาเดินไปตามแนวเส้นทางสีแดง ไปสู่จุดที่เป็นสวนที่มีพุ่มไม้เยอะๆ ที่เราเห็นลงมาจากบนสกายวอล์กในตอนแรก ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของสวนนี้ที่เราจะไปชมกันครับ กฎสำคัญข้อหนึ่งสำหรับสวนแห่งนี้ก็คือ เขาเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ ปลอดการพนัน แล้วก็ปลอดเครื่องดื่มมึนเมาทุกชนิด โดยที่เขาก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาด้วย เพื่อให้พื้นที่สวนแห่งนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคนนะครับ ทางซ้ายนี้ก็จะเป็นมุมมองจากด้านล่างของตัวอัฒจันทร์นะครับ แล้วก็ตัวสนามหญ้ากรีนฟิลด์ที่ออกแบบมารองรับกิจกรรมกลางแจ้งทั้งวิ่งเล่นเตะบอลเล่นกีฬา ซึ่งปกติก็จะมีคนมาใช้บริการเยอะเลย แล้วก็ด้วยความที่สวนนี้มีพื้นที่กว้างพอสมควร แล้วบรรยากาศก็แบบว่าค่อนข้างจะโปร่งโล่ง อากาศถ่ายเท ก็ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับ เมื่อเราเดินลอดใต้ทางเดินตรงนี้ไป เราก็จะมาถึงสวนพุ่มไม้กันแล้วนะครับ สำหรับสวนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งแนวทางเดินก็จะลัดเลาะโค้งไปมาวนไปในพุ่มไม้แน่นๆสำหรับต้นไม้ที่เขาเลือกใช้ในสวนโซนนี้ก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางที่เรียกว่าเน้นความเป็นธรรมชาติ ดูแลง่ายแล้วก็อยู่ได้หลายปีนะครับ การตกแต่งด้วยต้นไม้ในนี้เนี่ยสังเกตว่าเขาจะจัดแบบมีการไล่ระดับความสูงด้วยนะ โดยส่วนที่อยู่ติดทางเดินก็จะเตี้ยหน่อย แล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นเมื่อถัดออกไป ก็เรียกว่ามาอยู่ในนี้ก็สร้างความรู้สึกเป็นส่วนตัวจากโลกภายนอกเวลามาเดินมาวิ่ง ผ่านจุดนี้ก็จะรู้สึกเหมือนเราหลุดเข้ามาอยู่ในอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งที่เขาเลือกทำพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนเนี่ยก็เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในแนวที่มีสายไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านด้านบนนู้น จึงเป็นเขตรอนสิทธิ์ที่ไม่สามารถก่อสร้างอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆได้ รวมทั้งต้นไม้ที่เขาปลูกในนี้ก็ต้องเป็นต้นไม้ที่มีความสูงเต็มที่ไม่เกิน 3 เมตรด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าสายไฟฟ้าแรงสูงนั้นเนี่ยอยู่จากพื้นดินขึ้นไปมาก ไม่สามารถที่จะรั่วไหลลงมาถึงพื้นด้านล่างได้แน่นอน ส่วนในช่วงเวลาที่ฝนตกหนักๆก็คงไม่มีใครออกมาเดินเล่นในสวนอยู่แล้วนะครับ สำหรับภูมิสถาปัตย์หรือว่า landscape ของตัวแนวทางเดินในส่วนนี้เขาก็ไม่ได้ทำแบบราบเรียบเฉยๆนะครับ แต่มีการเล่นระดับลาดขึ้นขึ้นลงลงไปตามเนินด้วย เวลาเดินผ่านตรงนี้ก็ยิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยทีเดียวครับ ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆตามทางนะครับ เดี๋ยวเราผ่านโค้งตรงนี้เราก็จะตรงกลับไปสู่จุดสิ้นสุดของแนวทางเดินกันแล้ว จริงๆต้องบอกว่าทั้งส่วนของสวนแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆของที่นี่เนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะมากเลย จะให้เก็บรายละเอียดทั้งหมดลงมาในคลิปเดียวคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆครับ เพราะงั้นวันนี้เราก็มาดูกันแบบคร่าวๆ พอให้ได้เห็นภาพรวมแล้วก็บรรยากาศของสวนแห่งนี้กันก็แล้วกันนะครับ และตรงนี้เราก็เดินวนครบรอบสวนรอบใหญ่เต็มๆแล้ว แล้วก็ย้อนมาอยู่ตรงจุดเริ่มต้น เพียงแต่ว่าเป็นที่ด้านล่างของทางยกระดับนะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยเขาก็มีห้องน้ำไว้ให้บริการผู้ที่มาใช้สวนอยู่ตรงนี้ด้วย พร้อมทั้งมีตู้กดเครื่องดื่มแล้วก็ขนม ซึ่งก็อยู่ตรงข้างๆบันไดเลื่อนและลิฟต์ตรงทางเข้าหลักของสวนนั่นเองครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของสวนเมกาพาร์คแห่งนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจจะเดินทางมาใช้บริการสวนแห่งนี้ก็สามารถมาได้ด้วยหลายวิธีเลย ถ้าขับรถยนต์มาก็ตั้งพิกัดมาที่ห้างเมกาบางนาตามที่ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลย โดยที่เนี่ยเขาให้จอดรถฟรีนานถึง 8 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือว่าถ้ามาด้วยรถไฟฟ้า BTS ก็มาลงที่สถานีอุดมสุข ออกไปทางออกที่ 5 แล้วก็ยืนรอที่ป้ายรถเมล์ก็จะมีรถ shuttle bus รับส่งของทางเมกาบางนาโดยเฉพาะให้บริการฟรีไปกลับระหว่างที่นี่แล้วก็ที่สถานีรถไฟนะครับ ตามข้อมูลของเว็บไซต์เมกาบางนาเนี่ยสวนเมกาพาร์คแห่งนี้เขาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยครับ และก่อนที่เราจะจบกันไปใน EP นี้เรามาปิดท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศกลางคืนสั้นๆ ในสวนแห่งนี้ที่ผมเก็บมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศกับแสงสีในยามค่ำคืนของสวนเมกาพาร์คแห่งนี้นะครับ เรียกว่าสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบเลยทีเดียว สำหรับใครที่มีความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะ หรือว่าคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับสถานที่ที่เรามา on site กันในครั้งนี้ ก็ร่วมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ทั้งทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage Bangkok On Site ครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe หรือว่าถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ต่อๆกันไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศของสวนเมกาพาร์คที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาแห่งนี้ ก็เรียกว่าใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้หรือมีบ้านอยู่แถวโซนบางนา ก็แวะมาใช้บริการมาพักผ่อนมาเดินเล่นที่นี่กันได้แบบสบายๆทุกวันเลยนะครับ และสำหรับใน EP หน้าเราจะพาทุกคนไป on site กันที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันต่อใน Bangkok On Site สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ